จำคำน้องเว้าได้บ่ ว่ามื้อนั้นนะ ทางน้องอยากน้องเว้าหยังออกไป อยู่กงหมามใหญ่นะ
ลืม
ลืมบ่
โดย
บ่เป็นหยังเนาะ ทางน้องว่าอยาก เห็นหน้าพ่อตู้บ่
โดย
แล้วว่าถ้าเห็นหน้านั่น ยันเป็นไปบ่ได้แล้วอะ
โดย
เพิ่นเว้าอันนี้ก็คือยันบ่ได้มาบ่ได้บ่ได้ใดพี่น้องเอ้ยเนาะพี่น้องได้เห็นรูปภาพ ทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ ก็เป็นจั่งใดเพิ่นยังหนุ่มอยู่บ่
โดยยังหนุ่มอยู่
น้องว่าเพิ่นจักปีทายเบิ่งดู เอ้าพี่น้องเอ้ยเนาะทักทายกับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิดคู่สู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาว Channel พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้าพอดีทั้งบ่าวยาวเองก็ มาแต่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยทั้งบ้านน้องไซบ้านน้องปูนาพุ่นแหละเนาะโอ้ยมาก็บ่ ทวงบ่ทันตอนแลงๆพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่ได้เข้ามาเยี่ยมมายามทาง น้องแพนเพิ่นเบิดมื้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ มาสิมาต่อน้ำประปาให้เพิ่นก็ ยังสิได้เลื่อนได้พี่น้องเอ้ยเนาะน่าสิเลื่อนเป็นมื้ออื่นพุ่นแหละ ตอนเห็นทุ่งเห็นเทืองพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเอา อดใจไปก่อนพี่น้องเอ้ย น้องเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ซานอยู่บ่พี่น้องจะว่า ไปดินหม้องอื่นนะประจักพี่น้องเอ้ยเนาะ คือสมอยสามีอยู่แท้พี่น้องเอ้ย วันนี้ก็พากันทางท่อเนาะ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ แล้วก็เห็นมื้อเช้านี้เห็นเพิ่นปรับดินบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ปรับดินหน้า เฮือนบ่พี่น้อง อยู่เฮือนอยู่ซานอยู่บ่เนาะ <laughs> เป็นคำเป็นมือมาหาน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮึบ น้ำบ่อาบ อาบน้ำแล้วบ่
โดย
สบายดีน้อง
สบายดี
ต่อเด้อ
ยัง
ยังบ่ทันต่อบ่น้ำนะ
โดย
เอา ต่อได้เนาะพี่น้องเอ้ย บอกว่าสิมาต่อให้น้องบัด พอดี มันบ่ทันน้องเอ้ย พอดีอ้ายไปเวียกมาอันน้อยหนึงบ่น้อยหนึงแล้วเบิดมื้อเนาะ พอดีไปอัน ถ่ายคลิปเคสน้องปูนาเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นปรับหน้าดิน แซวๆอยู่ บัดมาถ่ายน้องไซอีกพี่น้องเอ้ย ค่ำบัดนี้ ซื้อหนูอีก ซื้อหนูไปคั่วไว้อีกพี่น้องเอ้ย เอาบ่เป็นหยังเนาะ มาช่วงค่ำๆก็บ่เป็นหยังมื้ออื่นเด้อ
โดย
สิต่อให้ เจ้าว่าเสียใจไปจักนี่
<laughs>
ฮะ
เสียใจเพิ่นเลย
เอาเสียใจบ่อันต่อน้ำให้นี่
มื้ออื่นก็ได้
มื้ออื่นก็ได้บ่
โดย
บ่สงสัยบ่ว่าอ้ายไปไสมามื้อนี้ เอ้า ยังว่าไปไสเด้ คือบ่เห็นจักเทื่อซิว่า บ่ได้สงสัยเนาะ
โดย
ใช่แม่ไปไส
แม่ไปลิ้น
แม่ไปลิ้นไสนะ
ลิ้นป่า
โอ้ มีเวียกบ่
บ่ เพิ่นไปผิงไฟอยู่พุ้น
เอ้า เพื่อนเจ้าของก็มีไฟ เด้อ
ไปผิงไฟนำหมู่
ไปผิงไฟนำหมู่
โดย
อันนี้เพิ่นปรับหน้าดินไผนี่นะ
หน้าดินลุง
ปรับหน้าดินลุง
โดย
อ๋อ บัดนี้ปรับหน้าดินลุงแล้ว เพิ่นสิเฮ็ดหยัง เพิ่นสิเฮ็ดเฮือนบ่
บ่ฮู้คือกัน
บ่ฮู้คือกัน
โดย
บ่ฮู้หยังเลยพี่น้องเอ้ย เอา บ่เป็นหยัง ทางบ่าวยาวเองจะซื้อกับข้าวบูดมาให้ตั้งแต่มื้อเช้าพี่น้อง บ่ได้แวะเลย ยิงยาวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เจ้าก็ไปกรีดเก่ากรีดยางมาคือเก่าเนาะ
โดย
โอ้ หนาวพี่น้องเอ้ย เย็นจ้อยๆ เข้า นี่ไมค์แน่น้อง มันบ่ได้ยินเสียงเนาะ จนไต้โคมพี่น้องเอ้ยเนาะ ไต้โคมนี่คือมากั้นกบกั้นเขียดนี่ โอ้ เรามาแต่พุ่นบ่ อ๋อ เอา บ่บูดหรอกหวาเนาะ ถ้าบูดกะ <laughs> ได้สมันบูดแหละพี่น้องเอ้ย นี่อัน อบเป็ดบ่ อบไก่แหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็น่องไก่ กับข้าวตอนแลง จะบอกได้จ้าเลย
จ้าแล้ว
ตอนแลงนี่แหละ
โดย
จ่ายจ้าตะเวียงตะเวนแท้
<laughs> จะได้ไหม
สบายดีเอ้ย มาแต่เซอ กิน
กระขนม
โอ้ หวา อัน เจ็บคอแทนนี่เหรอ <laughs> มาค่ำมื้อนี้ มาค่ำ ฮะ
จะโดย
บ่เป็นหยังนี่ เฮาลงไปหากินนี่เฮาก็ได้ บ่เป็นหยัง เว้าเรื่องกินก็ยังบ่ได้กินดอก แต่ว่าบ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวกลับมากินอยู่อันตลาดก็ได้เนาะ ตอนอันกลับเมือพุ้นแหละ ว่าสิมาต่อน้ำให้ก็
มื้ออื่นอีก
มื้ออื่นอีก
ค่ำแล้ว
ค่ำแล้ว มันบ่เห็นหุ่งไงพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่เฮิงหรอก ต่อนะแป๊บเดียว เพราะว่าบางบ่ตูนเพิ่นซื้อของมาแล้วก็บ่ฮู้ว่าน้องเพิ่นได้เบิ่งคลิปทางเฮาหรือบ่มื้อนี้เนาะ
ยังบ่ได้เบิ่ง
ยังบ่ได้เบิ่งเลยเนาะ
โดย
สิว่า โอ้ย อ้ายยาวไปทางใดเด้ คือบ่เห็นมื้อ ถามหาอยู่บ่
ฮะ
เอานั่งลงนำกันก็กันว่านั่นก็ได้
หาก็หาแต่เนาะ เอื้อยฮู้ว่าน้องมีเวียก
ไปแล้วครอบครัวคือเอื้อยเห็นนั่นแหละ
โดย
ไปเบิ่งเพิ่นปรับหน้าดินน้องปูนาอยู่บ้านแก้งหลวง แต่ก็ทางบ้านน้องชัยพี่น้องเอ้ย น้องอันชัย พอเพิ่นมาแล้วก็พากันถางป่าเนาะถางป่าที่เพิ่นนั่นแหละเนาะพี่น้องเอ้ย พระระวังเด้อ
แมว
เก็บแมว
เอาให้บัก
แต่ละแวนจอน
อ้าวแม่ถูก
เอาไปบังคับขึ้นไปนอนเอาขึ้นไปนอนติเอาขึ้นไปไว้รถ
ไปได้ไปได้ ตาตั้งทีเลย การนวดแมว
มาจน5 โมงแล้วพี่น้องเอ้ยมันต่อบ่ทันแหละมื้ออื่นก็ได้เนาะ ต่อบ่ยากแล้วพอดีแหละมื้ออื่นเราสิโทรนำเบิ่ง เรื่องเสาเลย เสาแต่ว่ามื้ออื่นนี่ยันมาอยู่ท่าเสาอยู่พี่น้องเอ้ยมื้ออื่นเนาะเพราะว่า จักเพิ่นสิมาจักโมงเราสิไปไกลบ่ได้มื้ออื่นนี่คันว่าเสาเพิ่นว่าสิมาส่งมื้ออื่นนี่ก็แม่น ได้อยู่แถวนี้ก่อนแหล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอยู่อีกมื้ออื่นเดะเนาะ อยู่อีกมื้ออื่นก็แม่น กลับเมือบัดนี้จัก บ่กี่มื้อดอกที่เราก็สิขึ้นมาใหม่ บิดปีใหม่เข้าลาวเนาะ ทางน้องแมนกับแม่ก็ไปเข้าลาวอยู่ไส
<laughs>
เขาดาวอยู่เฮือนนั่นแหละ <laughs> นอน
สวนยางบ่ ไปสวนยางติ
แม่
เออ <laughs> นั่นแหละ ก็มีแต่รอคือเก่าแหละสร้างเพิ่นก็ยังเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานตัวนั้นอยู่เนาะ
โดย
รอไปก่อนพี่น้องเอ้ยอดทนนอนใจไปก่อนอันนี้เพิ่นสิปลูกเรือนปลูกซานบ่เอ่ยขออนุญาตถามแหน่ ปลูกเรือนไผ
บ่ฮู้
ก็บ่รู้เนาะ
โดย
โอเคบ่เป็นหยังบ่อยากเว้ากันเนาะพี่น้องเอ้ย มันแฮ่งต่ำต่ำไปเลยบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
แต่ว่าราคาปรับเขารู้บ่เท่าใด
ก็ซ้ำกันกับน้องปัดนั่นแหละ
เออส่ำกันบ่
โดย
เจ้าเก่าบ่
แม่
อ๋อ อาๆๆ อ๋อเย็นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเย็นจ้อ
สแงด
สะแงดสะแงดเข้าพี่น้องเอ้ย คำสิต่อก็ต่อได้อยู่ดอกพี่น้องกลางค่ำกลางคืนก็แต่มันบ่แจ้งนะ
มื้อนี้
ก็บ่ยาวก็ บ่อยากถูกน้ำแน่พี่น้องเอ้ยบ่ค่อยถูกกันกับน้ำกับในนะเนาะ ใครอยู่ซุมเจ้ายังว่าถูกกันอยู่กับน้ำ
<laughs>
ยังว่าบ่ค่อยผิดกันปานใดเนาะกับน้ำเนาะแต่กินเรายังกินสองเทื่อหนึ่งมื้อนี้ <laughs> กินน้ำกินในกินสองเทื่อได้พี่น้องเอ้ย
เพชรเอา
ขายเบิดแล้วบ่น้องหล่าเครื่องน่ะ
ยัง
ยังบ่เบิดบ่
เด้อ
ยังเหลือประมาณเท่าไหร่น่ะเหลือหลาย
บ่ฮู้คือกันบ่ได้นับ
ถ้าบัดตีเป็นราคาเงินได้บ่
ได้
ประมาณเท่าไหร่
ได้200,000
ประมาณ200,000บ่
เด้อ
โอ้ปีนี้เอาหยังมาขาย
บ่ได้อันขายเครื่องเก่าหั้นแหละ
บ่ได้เอาเครื่องใหม่มาขายบ่
เครื่อง บ่ได้ขาย
อันตัวนั้นบ่ได้เอามาบ่ตัวนั้นตึ้มน่ะ
บ่ <laughs>
ตัวอันมาต่ำมาพี่น้องเอ้ยอันลูกสองลูกอะนะ อืม ประเภทขายเครื่องขายของนี่น้องเว้าได้บ่ว่ามันน้องมักขายหยัง
ขายเครื่องออนไลน์คันมักที่สุด
แบบใดน้องขายออนไลน์อ้ายขายบอกตรงอ้ายขายบ่เป็นเด้ขายเครื่องออนไลน์ เฮ็ดแนวใด
<laughs> ก็รีวิวสินค้าให้เพิ่น
รีวิวสินค้า
โดย
เราคือเราขายเสื้อผ้าก็เราซบตัวนั้นซบตัวนี้มาใส่เนาะ
โดย
แบบเปลี่ยนตัวนั้นเปลี่ยนส่วนนั้นเปลี่ยนมาใส่เนาะ ขายของออนไลน์ น้องก็ต้องไลฟ์สดลงจาก เฟซบุ๊กเราเนาะ
โดย
อ๋อ ขายของออนไลน์นี่สิปานนั้นพี่น้องเอ้ย โดย ทุกอย่างแม่นบ่ ประเภทครีมอิหยังนี่ที่เจ้าได้ซื้อมาต่อบ่
ตอนนั้นเคยขายอยู่ครีม
ครีมบ่
โดย
ครีมแบบหน้าขาวหน้าใสนี่บ่
โดย
ลองบัดนี้เด้มันบ่มี
ก่อนสิขายเราต้องใช้ก่อน
เราต้องใช้ก่อนเนาะ
โดย
แต่ว่าโอเคอยู่เพราะว่าใช้ก็น้องหน้าน้องแบบว่า
<laughs>
แบบหน้า คล้ายๆว่าหน้าเราใสอยู่แล้วไงเนาะ คำว่า
น่าใช้แต่ว่าสิว
สิวเจ้าสิเกิดบ่ คล้ายๆว่ามันบ่ถูกบ่
<laughs> โดย
อันนะเราต้องหาครีมตัวใดที่มันถูกหน้าเราก่อนเนาะ
โดย
มาขายพี่น้องเอ้ยเนาะ คันว่าขายตัวใดก็บอกอ้ายแหน่เด้อ
<laughs>
อ้ายมาสิมาทาหน้าแหล่ๆของอ้ายนี่นะ <laughs> หน้าแหล่ๆดำๆนี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งคือบ่มีสิวนำหน้าอ้ายแต่ว่าหลายเด้อ สิวหัวพังอะเด้ สิวหัวดำเพราะว่าส่วนมากผู้ชายบ่มักล้างหน้าเด้ มีแต่นอน คือเจ้านี่บ่ล้างหน้าได้บ่
บ่ได้ <laughs> โดย
บ่ได้เนาะ ผู้หญิงส่วนมากคันเพิ่นบ่ล้างหน้าเพิ่นอยู่บ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ผู้ชายนี่ขนาดน้ำบ่อาบยังอยู่ได้นะ <laughs> บัดแลงนี่ไปคือเก่าบ่
ไปกินยานั้น
ไปคือเก่าทุกคืนเนาะ
โดย
อาทิตย์หนึ่งพักจักเทื่อนะ
ซักละอีตามเมื่อยหั้นแหละ เมื่อยแล้วพาลูกพัก
มื้อใดพาลูกพัก
โดย
ปีใหม่นี่ได้หยังมาสู่กันกินนี่ บ่มีหยังบ่เป็ดได้แบ้สองตัวเด้อ
แม่น
<laughs> เอ้าแบ้สองตัวนี่เอ้ายันว่าบ่มีบ่แบบ จัดมันลงมันเกิดกันกินเบาๆในครอบครัวน่ะบ่มีบ่
บ่เคยบ่เคย
บ่มีแล้วก็บ่เคยเลยน้องเอ้ย
บ่เคยสังสรรค์กันในครอบครัวบ่
โดย
ก็กินแต่มีแต่กินข้าวกินน้ำกันปกติอะเนาะ
โดย
แล้วยังกินข้าวแลงมื้อนี้นะอ้ายบ่มานะ
<laughs> พัก พักตำลิง
เห็นบ่บ่เห็นหน้าอ้ายมื้อเดียวก็ได้กินข้าวกับผักโลด
<laughs>
<laughs>
เห็นบ่คือน้องอันไซน่ะว่า บ่เห็นหน้าอันทางทีมงานมื้อเดียวโอ้ได้กินข้าวกับต้มผักโลดแล้ววะ <laughs> เอากินไปก่อนเนาะ ลวกผักลวกหญ้า ก็มีวิตามินดีเด้อพี่น้องเอ้ย มีวิตามินหม้องใดวะลวกผักซื่อๆ <laughs> ก็ว่าอันว่าไหลลู่ไหลร่วงก็สิแม่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ดินบล็อกดินหยังเราก็ยังเหลือพอได้ก่ออันว่าอัน มันได้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะยังพอได้อยู่ บัดนี้สร้างเพิ่นมันทิศนี่เพิ่นสิเมือบ้านเด้เพิ่นสิเมืออันนั่นแหละศาสนาคริสต์เพิ่นเด้ เพิ่นต้องได้เมือแต่คือเจ้าบ่ได้เข้าเนาะ
บ่ได้เข้า
บ่เข้า
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะ
เข้าก็ดีบ่เข้าก็ดี
บ่แล้วแต่เนาะอัน
แม่น
เว้าได้กว่าเรื่องศาสนาพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามัน
โดย คันเข้าแลใจดำคือเก่าก็คือเก่าหั้นแหละ
เรื่อง <laughs>
เอื้อยอันชื่อสัตว์แบบนั้นก็ชื่อก็พอแล้ว
เออ บ่เกี่ยวหรอกเนาะเพราะว่า
โดย
ศาสนาใดเพิ่นก็สอนให้เราเป็นคนดีเบิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
แต่ว่าใจคนนี่บ่ได้ดีก็คือเก่า
แม่น
เอื้อยเคยเห็น
ศาสนาหยังเพิ่นก็สอนเบิดว่าให้เป็นคนดีบ่ให้เป็นคนลักคนหยังเพิ่นก็สอนเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
มื้อนี้พักผ่อนอัน ตอนแลงๆนี่เนาะ
โดย
ช่วงเพราะว่ามื้อนี้บ่ได้มีไผมาหามีแต่บ่บุญบ่
โดย
อ๋อ เพิ่นปรับดินนี่แล้วแต่เช้าพู้นบ่
แม่
ตอนแลงๆกินนี่
เอ้าปรับแต่เช้าคือแล้วช้าแท้
บ่รู้คือกัน
น้ำมันเบิดเพิ่นจักเนาะ
<laughs>
<laughs> เออ เอ้าพี่น้องเอ้ย ทางน้องแพนเพิ่นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็ได้พี่น้องแป๊บหนึ่ง ไปพี่น้องเอ้ยมาต่อกันตอนค่ำๆมืดๆน้องจำคำน้องเว้าได้บ่ ว่ามื้อนั้นนะ ทางน้องอยากน้องเว้าหยังออกไป อยู่กงหมามใหญ่นะ
ลืม
ลืมบ่
โดย
บ่เป็นหยังเนาะ ทางน้องว่าอยาก เห็นหน้าพ่อตู้บ่
โดย
ลาวว่าถ้าเห็นหน้านั่น ย้านเป็นไปบ่ได้ลาวว่า
โดย
เพิ่นเว้าแนวนี้ก็คือย้านบ่ได้มาบ่ได้ใดพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย ทางประตูเราว่าคันมาถ้ามาเห็นหน้าย้านบ่ได้เห็นดอกเราว่า <laughs> เอามีแต่ว่าเราน่ะเราได้เบิ่งคลิปนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลย ส่งรูปภาพ ก็ ประตูเราว่า รูปนั่งกินข้าวซื่อๆเราว่าเพราะว่า ทางประตูว่าอันเพิ่นเป็นคนบ่มักถ่ายรูปว่าซั่นเนาะ เอาซะให้น้องเพิ่นเบิ่งก่อนว่า หน้าตาสิได้ช่องเดี๋ยวให้เบิ่งอยู่ดอกทางนั้นช่องอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ทางนี้ช่องเบิ่งก่อนแล้วเห็นแล้วเนาะ เอาน้องเอาไปเบิ่งเองเนาะ ครั้งแรก ที่น้องได้เห็นรูปภาพ ทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ กะเป็นจั่งใดเพิ่นยังหนุ่มอยู่บ่
โดยยังหนุ่มอยู่
น้องว่าเพิ่นจักปีทายเบิ่งดู แต่ว่าอ้ายเคยบอกเจ้าแล้วเนาะ
50
เคยบอก
ยัง
อ้ายเคยบอกแล้วอ้ายเคยบอกแล้ว
<laughs>
ยังจะจำบ่ได้เนาะ
50
คล้ายๆกับประตูเราจะคือผู้นี้เนาะพี่น้องบ่ขอโทษเด้อ
แม่น
นี่คือท้าวแวนนี่สบายดีล่ะ คือท้าวแวนนี่พี่น้องประตูแล้วนะ
<laughs> โดย ยังรอเฒ่าก็ยังรอ
ยัง ท้าวก็ยังเนาะ
<laughs> โดย
ยังหนุ่มซั่นซะเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
ทางพ่อตู้เราบอกว่า70 ปีได้แล้ว
โดย
แต่ว่าเพิ่นอยู่ เมืองนอก คือแบบอาจ
โดย
ในการปรับอากาศของเพิ่นเนาะหรือว่า ในการใช้ชีวิตเพิ่นนี่อาจจะบ่คือทุกข์คือทางเฮาเนาะแต่เพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือกันแน่น้องเอ้ยบ่ได้ว่า
โดย
สุขสบายเด้เราว่าก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือกันนี่แหละแต่ว่า
โดย
เวียกงานเพิ่นอาจจะบ่คือบ้านเฮาปานใดเนาะ อาจจะเฮ็ดเงินว่าไงเฮ็ดหลายก็ได้เงินหลายนะบ้านเฮาบัดบางเทื่อเฮ็ดหลายบัดได้เงินน้อยก็มีบางหม้องนะ แล้ว ถามเห็นรูปเพิ่นแล้วรู้สึกจั่งใดน้อง
รู้สึกดีใจ
คล้ายๆเจ้าอยู่เด้อเนาะเบิ่งมากะ เบิ่งไปเบิ่งมาก็จะคล้ายๆน้องแฟนอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาตามเพิ่นฝากความมากันนั่นน่ะน้องมีแต่ว่า บ่เห็นหรอกเพิ่นน่ะ
โดย
ถ้าเป็นรูปนี่คือสิพอเห็นอยู่ดอกเพิ่นน่ะ เพิ่นเพิ่นบ่มีโอกาสสิได้มาบ่หรือว่าแต่ว่าพ่อเพิ่นเป็นคนสองสัญชาติเด้
โดย
เป็น ทางสัญชาติไทย และสัญชาติต่างประเทศ อเมริกา พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ก็ ถือว่าสะดวกสบายพี่น้องเอ้ย เลยเป็นสองสัญชาติเนาะ เบิ่งก็ยังหนุ่มอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า หรือว่ารูปเก่าแล้วบ่เนาะก็หรือว่าแนวใดแต่เราว่ารูปเราถ่ายแต่โดนนะ
โดย ยังหนุ่มอยู่
ยังหนุ่มอยู่ก็คือคนอยู่ราวๆ50นี่นะพี่น้องขอโทษเนาะแต่เราว่า70แล้วแหละ
โดย แม่น
อันนี้ก็ อ้ายก็หาสิเห็นพร้อมกันกับเจ้าได้บ่ล่ะก็
<laughs>
เพราะว่าในโปรไฟล์เรานี่เราโทรมาเราบ่เคยเปิดกล้องหาบ่ยาวจักเทื่อ
โดย
มีแต่ รูปก็แต่สิเป็นรูปหลานที่เราใส่ในอัน
โดย
ที่ติดต่อของทางประตูเพิ่นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ยาวก็หาสิเห็น เอานี่ใดก็ดีอกดีใจแทนน้องแหละที่ทางประตูเราได้ยิ้มยืดเข้ามาช่วยเหลือน้องเนาะ
โดย
ดีก็เป็นครั้งแรกที่น้องเพิ่นได้ เห็นพี่น้องเอ้ยแต่ว่าจะคือท้าวเวนพี่น้องเอ้ยบ่ยาวเบิ่งนะบ่ยาวเห็นเว็บแรกนี่จะคือผู้นี้เลย นะหุ่นจะคือกันนะเนาะ <laughs> เป็นหวัดเป็นไอกินขนมลายนะหมอนี่ บืนไปโรงเรียนนั่นนี่เนาะ ได้ไปโรงเรียนได้บืนนี่ เอาสามีแต่มันค่ำมันมืดแหละเนาะทางอ้ายก็จะบ่ขอรบกวนหลายเนาะ
โดย
ตามที่สัญญาไว้พี่น้องเอ้ยบืนสิบ่ พลาดพี่น้องเอ้ยสิต่อให้เนาะแต่ว่าไฟนี่บ่ค่อยบ่ยังบ่รับปากเด้อตัวไฟเด้อ ว่าอาย้านเรื่องต่อฟืนต่อไฟน่ะเนาะถ้าว่าสิเอาอีดีก็อาจจะพอได้อยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ขอเสี่ยงดีกว่า
โดย
ย้านไปต่อพิษ ย้านมันตึ้มนะพี่น้องเอ้ย ย้านผู้ดีเป็นโทษเป็นหนี้ซื่อเนาะบ่ยาว บ่อยากกล้าเฮ็ดปานใดตัวฟืนไฟนะพี่น้องเอ้ย ถ้าต่อเฮาบ่ต่อใส่สวิตช์น่ะพอได้อยู่ถ้าเฮาต่อเป็นใส่ตัวหนึง อาจจะพอได้อยู่ โอ้ขอรับปากมีแต่ว่าสิรับปากสิต่อให้แต่น้ำประปาซื่อๆพี่น้องเอ้ย แต่เป็นมื้ออื่นพู้นแหละมื้อนี้มันบ่ท่วงบ่ทันแล้วก็ขอโทษขออภัยนำเด้อ ที่มาบ่ท่วงที่ว่าเว้าไว้แล้วเฮ็ดบ่ได้เนาะ ขอโทษหลายๆเนาะ <laughs> ถ้ามามื้ออื่นนี่ยังบ่เฮ็ดให้นี่บ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะพี่น้องเพิ่น
บ่เป็นหยัง
FC ก็สิหาว่าอ้ายเว้าแล้วก็บ่มีสัจจะอีกเนาะ อันนี้ก็กลายเป็นคนบ่มีสัจจะแหละพี่น้องเพราะว่าเฮาเว้าไว้แล้วเฮ็ดบ่ได้เด้ก็ ต้องมาขอโทษน้องเพิ่นอีกเทื่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดบ่ได้นี่พ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิบ่เชื่อในเชื่อมั่นในตัวอ้ายอีกเนาะ
โดย
เว้าแล้วก็ให้บ่เฮ็ดเฮ็ดซะบ่โอ้ยอยากให้เด้ <laughs> บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นก็ใช้น้ำนี้ไปก่อนเนาะอันนี้ก็คือบ่ยาวเว้าเองเด้อพี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยังนี่น้องเพิ่นยัง ดึงใส่กับบ่ยาวอยู่บ่จัก
บ่เป็นหยัง
โอเคโอเคพี่น้องบ่รบกวนน้องเพิ่นแหละเพราะว่ามันเย็นพี่น้องเอ้ยเนาะสะเงียดสะเงียดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางประตูนเพิ่นก็เห็นซื้อถังน้ำถังในมามอบให้น้องเพิ่นอยู่เนาะ ไปซะน้องสบายดีแล้วน้องเด้
โดยสบายดี
อ อยากเดี๋ยวขอนิดนึงก่อน <coughs> ขอซอดหนึ่งเห็นรูปประตูแล้วอยากกล่าวถึงหยังถึงแล้วบ่
โดยขอบใจพ่อตู้เด้อ ขอบใจหลายๆที่ฮักแพงน้องขอให้สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ขอให้ ร่ำๆรวยๆ บริจาค หมื่นให้ได้แสน จากแสนให้ได้ล้านขอขอบใจหลายๆเด้อ
โดย
โดย
ภาษาเราเทิงผสมผู้ไทยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะไปก่อนเด้อเด้อสบายดีสบายดีน้องสบายดีโดย
โดยสบายดี
เอาพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็สิจบคลิปพร้อมมืดตอนค่ำๆมืดๆนี่แหละเนาะ สิเป็นมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยที่ทางบ่ยาวเองจะได้ มาต่อน้ำต่อในให้น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็พังเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ นี่แหละก็โอเคพี่น้องเอ้ย ว่าต่อก็บ่ได้ยากหรอกพี่น้องเอ้ย คำว่าสิต่อกลางคืนก็ได้ แต่ว่าบ่าวยาวอยากให้ภาพออกมางามๆ แน่เนาะ ต่อหม่องนี้ แล้วก็ไปต่อจากนั้นมันก็แม่นจบพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย เบิดกู้สู่สู่คนพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของบ่าวยาวคือเก่าคือเดิมเนาะ เว้าบ่ถืกบ่ต้องบ่จบบ่งามก็ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวยาวขอลาพี่น้องเพียงเท่านี้ เจอกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดกู้สู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ